อืม
ต้นไหนที่นี่เหรอ มายังมาแข่งอันนี้นะ เห็นว่ากินกันนะ ตำสมก็บ่ได้ว่ากินกระดอนะ ไปได้ตำสมกินกันละมั้งทุกมื้อนี้ แม่นแต่ว่า พวกมักพริกก็มีได้ล่ะ
อ้าวเอฟ
อืม
ซี มา
หืม
เอฟซีมา
เดี๋ยวไปรับ
อ๋อ คุณยังไปทางใด
สวัสดีครับ
ลุงพลมาอยู่
ก็อยู่แล้วบ่ว่างก็ เข้าบ่แย่อีตานี่ ตั้งกล้าถามหาเรา เจองานแต่เช้าๆพุ่น เช้าเท่านี้เช้าอยู่หาเวียกเบิดมือเบิดเงิน
อืมคนขยันเนาะ
ไหนล่ะเชือกที่ไปซื้อมา
ผู้อยู่นำก็เมื่อย
อยู่บนนิ่งเนาะ
เฮ้ย
นี่นี่
เออคนอยู่นี่อยู่
เชือกฟาง
ผู้
บนนิ่งเลยเนาะ
ผู้อยู่นำก็เมื่อยย้อน
เออเอามาเฮ็ดจังไหนนี่
ผู้อยู่นำก็มีแต่ มีแต่ผู้ขยันน้อยผู้อยู่นำก็ได้
เฮ็ดจังไหนนี่ เพิ่นเฮ็ดตัวอย่างเอานี่ขึ้นมีบอก
ไปไหมพี่เสือ
เอายึดมานี่บอก เอา
รุ่มจากการจับไปจับมาฮัก
มาแม่ ลุง ลุงเฮ็ดจังสี่บ่
ไป
นี่
เออก็ฮุกขึ้นแล้วล่ะ
เอาฮุกขึ้นมา
เดี๋ยวหา
เอามา
นี่นี่จะไปหาอย่างนี้เอ้า
เออ
ใช่เหรอมันอยู่ที่
เอ้ยใช่ก็ใช่เลย
มา เอออีกคนหนึ่งจับอีกคนหนึ่งตัด
ไปมัด
นู่นเข้าไปมุมนู่น เออ
ให้มันเป็นพุ่มนะไม่ใช่หักนี่มัดเกี่ยวเข้าไปนี่พี่เสือนี่
เออ
มัดมนเข้าไปนี่
เดี๋ยวเอานี้มุมนี้
มาเอฟซีไปไหนเราไปต้อนรับเหรอ
อย่าชิ
ไปที่บ้านบ่
อย่าชิ
อย่าอย่า ดึงนะนางรำเขาเนาะยาที่เนาะ
เออ
โอ้ก็บ่ให้ตำเด้อบ่มีบักพริกนะ
ให้ค่อยไปตำอยุไส
เออพอดีเลย
เออเออ
ตำที่ไสบ่มีบักพริกไอ้ปู่เว้านะ
เอา
ว่าบักพริกเจ้าตำแจ่วบ่มีเนาะ
เอามุมไหนเอามุมนี้บอก
ต่อไปกินไหม
ตำอยุไสล่ะ
เอามุมนี้ยื่นไปมุมนู้น
เอาอันนี้ก่อนเลย
เออเอา
มองไม่เห็น
เอออยู่ไหน
เดี๋ยวมัดตรงนี้ก่อน ต่อไปก็
โอ้ยตัดหัว
มัด
หัว
ตัดก่อนดีกว่า มันไม่ยาก
หัวไปหัวกูหัวกู
ไม่ได้นะ ปล่อยแล้วนี่
เดี๋ยวสิ
อืมอืม เอา
ล็อก
สอง
ดอกมันนิ่มดีเนาะ
ซอนย่า
เออโอ้ยหัวกู
ร้อน
ดอน
เราปล่อยไป
อียังไต
อืม
ไปอยู่
คะ
เดี๋ยวนะ เฮ้ยได้อยู่
อืม
ได้บ่
อันอันนี้ต้องยึดขึ้นไปไหมมีเอออันนี้ยึดไปไหม เชิญค่ะห้องน้ำด้านนี้ค่ะ อุ้ยเหมือนเปรี้ยวเนาะ คือตัวหน่อยหน้าตาเหมือนเปรี้ยวแต่สวัสดีจ้าน้อง จ้าคือหน้าตาเหมือนกันเนาะ
เออโอ้ยปักหัวไฟ โอ้ยโอ้ย เออโอ้โห ปักเลยปักดีแฮะ
อุ้ยพอได้หันกล้องไปทางโน้น
ไม่ต้องมด ก็เอาก็เอา
เอ็มเอ็มหันกล้องไปเปิงเกาะเกาะเนี่ยนะ
หายแล้วหายแล้ว
เอา
เร็วๆเสร็จแล้วยังเชือกฟาง
นี่นี่นี่ นี่
ส่งมาให้ดูนะ
หันไปแม่
แบ่งไปที่
ตอนนี้
เอ็มหันไปแม่
แบ่งไปที่ มาตัดแบ่งไฟเชือกฟาง
หันไปนู่นเออหันไปนู่นดูเกาะเกาะเนี่ย
อันนี้มัดอยู่บ่ เอา
มัดที่ไรพุทธพรบุญเลย
มาแล้วยันมัน
อย่าสุญาเลยนะน้ำน้ำต้นอื่นขึ้นขึ้นอยู่เดี๋ยวนี้คือจะขึ้นอยู่ต้นน้ำนั่น
บ่บ่ บ่บ่บ่อยากขึ้นจากต้น
มามัดมัด
นี่เอาไปให้แล้ว
โอ้เนาะบอกว่ามาซอยไหมมึงเนี่ย พี่น้องเอ้ยมาซอยนั่นเลย
ถ่ายคลิป
เหลือนี่
เชือกมันหมด
อ้าวนู่นไงเชือกอยู่กับนั่นเนี่ยอยู่กับลุงพูด
อืมเอามาซอย
นี่โน่นอันนี้เชือก
ที่กันมาขอพรมันน่ะ
อุ้ยมันเหมือนแบบที่ถ่ายถ่ายรูปเลยปุ๊
ทั่ว
หันมา
มันมาแล้ว
สวยเลยค่ะ
ดอกดอกมัน
สวย
โอ้ได้แล้วปุ๊
สลดยัง
เออสวยสวยสวย
แอนได้แล้ว
ดอกดอกมันสลดยัง
อืม
ได้แล้วนะสวยแล้ว
สวยเนาะ เออสวยแล้ว
ดอกดอกมันสลดย่างดอกไม้นะ ตอนหญ้าน่ะ
ตอนหญ้ามันสลดบ่
มันสลดหมายถึงว่ามันเหี่ยวแล้วน่ะ
มันจะมีระยะเวลาของการบานอยู่ประมาณสามอาทิตย์
ใช่
ไอ้มันจากอยู่สลดบ่สลดโอ้ยคนไทยบ่เนาะหรือคนเขมรเนาะ
สามอาทิตย์
อันนี้ด้วยแอนเลยเนี่ย
อันนี้ด้วยอันนี้ด้วยนี่นี่
เออ
ไป
เอาเชือกมา
อยู่ในคนเขมรแล้วกลายเป็นเขมรแล้ว
นี่นี่อันนี้ด้วยอันนี้ด้วยเอฟซี
เออเชือกมา
นี่ สีส้มอุ้ยแต่มันมันมีสามสีเลยนะ
มีสามสีก็ใช่
วันนั้นเอฟ ซี มาบอกว่าน้องหนูชื่ออะไรดอกไม้ยะยายอยากจะ ยายนะจะซื้อไปปลูกที่บ้านมันงามเนาะ
ไหนมีไหน
เนี่ยเอฟ ซี มา
มีในที่นี่บอก
จ้าเพิ่นมาที่นี่แหละแล้วก็เพิ่นถามว่านี่ดอกอะไรก็เลยบอกว่า
สัญญาสัญญา
จำไม่ได้ค่ะคุณยาย
สันเอาก็
เอา
Google เนี่ยถามจันกูดิ
ตัดก่อนเลย
อ่าแล้วทีนี้ป้าไทยบ้านก็เลยมาถาม
จันกูก็บอกทันทีเลยแหละ
อืมนั่นแหละแกก็เลยทำตามนั่นแหละ
เอาเอาไปตามเอานี่โอ้ยหมองเกาะใครยุ่งตัวนี้นะ
ปูปูได้งานแล้ว
ให้ค่อยเล่นงาน
เอามาตักมาตัก
ถ่ายรูปกับลุงป่ะครับเนี่ย
บอเป็นบ่อื่นบ่ธรรมดา
มา
เพิ่นบ่อยากตายหรอกเพิ่นเห็นข่อยอยู่
มาเห็นถามหาลุง เห็นถามหาลุง
เพิ่นถามหาชื่อลุงพลอยู่บ่ ก็บ่ค่อยอยู่ซื่อๆตัวครับกันยังบ่า
อืม
ก็บอกเลยแล้วบ่ค่อยอยู่ซื่อๆ หาเวียกเฮ็ดปัดมือบัดเย็น
อาหารมานานไปให้เราสองคน
โอ้ ยามได้กินแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
โอ้ยแปดนาทีสิบนาทีเช้านาที
จ้ะยกมุม
อุ้ยเครื่องตัดหญ้าแบบใหม่มาแล้ว
วันทู่คุณบอก
อ่ะขึ้นละ
วันทู
มันหนักกระดอ
อืมค่อยๆลงนี่มันก็กระแตก
นี่ท่อน้ำตัวนี้
มีหดหนูน้อย
ไป
ท่อน้ำอยู่ข้างล่างตัวนี้
ล้อมันไกลเลย
เออเสือทำเป็นเนาะ
มันเป็นมองเห็นมาแล้ววาล์วน้ำ
เออเสือทำเป็นก็มี
ดูตัวอย่าง
เออ ดูตัวอย่างใคร
คุณชัยพล
อ๋อคุณใจพล รู้ เขาดูตัวอย่างคุณใจพล เครื่องตัดหญ้าใหม่ นู่นนะคะ
ก่อนบอก
โอ้นี่พอดีเลยเนี่ย
เมื่อก่อนบอก
สวยสวยมากเลยเออ
พอดีเลยว่า โอ้ยเราไม่ได้ไปจับเนาะ
สวยสวยอ้าวใครมา
อะไร
ก็ให้ส่งงานคว่ำไอ้นี้แหละเนี่ยอสม
ไปเอาไป
อืม
เออไปไปความความดิความไหม
เครื่องตัดหญ้าใหม่
เอาลงไหนเสือขึ้นใหม่
ให้ถ่ายรูปส่งงานอยู่เลยเนี่ยเดือนนี้
อ๋ออสมเหรอ
อืม
อสมย่อมาจากอะไร อู้เสมอ
รอไม่ยัง
อู้สม่ำเสมอ
อู้แบบสม่ำเสมอ
ตอนไปประชุมเขาบอกว่าอาศัยหมู่
อาศัยเมีย ป๋ายังป๋า
เอาไปเดี๋ยวจ้า
ครับผมมาแม่พ่อเลย
อ๋อเพิ่นมาคนไม้แบบ
อะไรของอะไรครับ
จ้าเพิ่นขอขอขอเจ้าของพี่เรวดีขออนุญาตลุง
ครับ ห้องน้ำมาอยู่นี่
พออะไรนะ
เอาแบบ
ละห้องน้ำนะมาเข้า
ไป
อ๋อช่าง
รถ
แอนแบบ
ไง
ใช่ จะเทแบบทางนู้น จ้ะ
ห้องน้ำไม่เป็นที่ห้อง
โอ้เรา
อ่ะ
ห้อง
ต้องเอารูปส่งงานก่อนนะเดี๋ยวนี้
โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ